เราก็ต้องใช้แป้งเย็นครับผม เย็นชื่นใจแต่ว่าเหงื่อออกเหมือนเดิมเหงื่อออกเหมือนเดิมครับผม
หน้าร้อนจะไม่ค่อยออกไปไหนเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบเรา control แบบสภาพอากาศไม่ได้ ก็ถ้าอยู่บ้านเปิดแอร์เย็นๆเลยก็สบายกว่า
เอาเสื้อเลยครับผม ผู้ชายเราสบายๆครับผม
พร้อมโชว์
นิดหน่อย
อาจจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำเอาหรือว่าแบบกินผลไม้ที่มันแบบทำให้เย็นขึ้นอย่างแตงโมหรืออะไรแบบนี้เราสดชื่นขึ้นจากข้างใน
วิธีคลายร้อนสไตล์เอมต้องไปทะเล แล้วแต่งตัวให้โป๊แล้วสู้กับแดด เพราะถ้าเราร้อนมากๆเราเซ็กซี่มากแดดก็สู้เราไม่ได้ต้องโป๊จนเพื่อนถามว่ามึงอะไร <laughs> ชิ้นเดียว แว่นตาแว่นตา <laughs> ข้างล่างโป๊เลย
สาดความคิดถึงไปเลยสาดความคิดถึงไปเลย
ใครคะ
อย่าแซวได้เปล่า
เฮ้ยพี่บอย
คุณสาดอะไรคุณสาดอะไร
สาดเหรอคะนี่สาดความคิดถึงไปแล้วสาดความรักแล้วสาดความรักแล้วกันค่ะ รักทุกคนได้เปล่า
สาดความรักให้ทุกคนแล้วกันค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้รับความรักกันไปเยอะๆค่ะ
ถ้ารักแอลลี่แล้วดียังไงคะ
จะได้ความรักกลับค่ะ
ถ้าเกิดจะคลายร้อนไม่สาดน้ำแล้วสาดอะไร
ก็สัตว์ประลดสัตว์ประลด
กล้องหันกลับมาฮะกล้องไม่ต้องไปจับเขาไม่ต้องไปฟังเขาก็ได้ คือผมนึกว่าแต่เขาจะช่วยได้ไงแต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับผม
ไม่สาดน้ำสงกรานต์นี้จะสาดอะไรดีครับ
เงินเงินเงิน หรือว่าคนน่าจะเป็นอะไรที่คนต้องการในช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีเงินสาดให้เขาคิดว่าถ้าคนจะอยากได้อะไรในหน้าร้อนถ้าไม่ใช่น้ำก็น่าจะเป็นเงิน
เรียกว่าถ้ามีคือเต็มที่
ไม่เก็บ
สาดเงินค่ะสาดเงินค่ะ ถ้าสาดน้ำผู้ชายชี้ใช่ไหมแต่ถ้าสาดเงินไปผู้ชายบอกครับผมเลยนะสาดไปเลยไปเรื่อยสาดจนกว่าเขาจะพอใจอ่ะ
เหรียญหรือแบงค์ดีคะ
ถ้าเหรียญโดนต่อยโดนต่อยแน่นอนต้องแบงค์ค่ะ หมดหน้าตาก เท่าไก่เท่ากันถ้าไม่ใช่เปลี่ยนคน